ครับอยู่กับผม airwavy นะฮะ วันนี้นะครับผมก็จะมา รีวิวเทคนิคที่ดีที่สุดใน Photoshop ปี สองพันยี่สิบ นี้ครับ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวของผมเลยนะฮะ ว่าเครื่องมือที่ดีที่สุดมีอะไรบ้าง เรามาดูกันเลยนะครับ เทคนิคแรกนะครับ เทคนิคในการเป็น Layer Style ครับ เทคนิค Layer Style นั่นเองนะ ใช้ได้ทุก Layer เลยนะฮะ อย่างเช่นคำนี้ครับ คำที่ผมยกตัวอย่าง Photoshop Ep ยี่สิบห้า อะไรบลาๆไปนะฮะ วิธีวิธีเทคนิคนี้นะครับ มีไปที่ Layer Layer Style และ อะไรก็ได้นะ กดอะไรก็ได้ปุ่มนี้ในนี้นะฮะ ไปผมจะไป Blending Option นะฮะ ผมก็กดนี่เลยครับปุ๊บ ติ๊กไปสังเกตว่าจะมี Contour เข้ามาแล้วอ่ะปรับ Contour ไปปุ๊บ Texture ก็มีนะฮะ แล้วก็กด Stroke ก็คือกรอบคำนั่นเองจุ๊บนี่เห็นไหมก็จะมีกรอบคำให้แล้วนะฮะ Satin ก็มี Graded Overlay ก็มีนี่เห็นไหมใส่คำแบบนี้สวยสวยงาม เยอะแยะได้เลยนะครับ Drop Shadow ก็มานะครับ Drop Shadow นี่เราปรับ Speed ความเข้มด้วยก็ได้นะฮะไซส์ก็ได้อ่า ไซส์ จึ๊บ ปรับให้มันสวยงามนะ Distance ความห่างครับจะห่างเท่าไหร่เลือกได้เลยนะฮะ องศาจะเอามุมเท่าไหร่ก็เลือกได้เช่นเดียวกัน เก้าสิบ อ่านะฮะ เวลาเรากด enter มันก็จะหายไปพยายามอย่ากดแล้วกันนะ เดี๋ยวมันก็หายไปแบบผมเมื่อกี้นะฮะ รู้สึกว่า speed ก็จะเยอะเกินไปนะฮะ เราก็ปรับ opacity ให้มันหนึ่งร้อยไปเลยนะฮะ แล้วเราก็ปรับ distance ให้มันเข้ามานิดนึง อ่า ปึ๊บ โอเคก็ประมาณนี้ blind mode เอา normal size นะครับ ไซส์ก็จะดูใหญ่เกินไปไม่สวยนะ เออ แบบนี้เลยนะฮะ ก็ประมาณนี้สำหรับ Layer Style ครับ เอาไปเราไป อี พี สอง เอ้ยไม่ใช่ อี พี สอง ขออภัยไปเทคนิคที่สองกันเลย เทคนิคที่สองครับ เป็นเทคนิคการ ใช้ Object Selection Tool ครับ ผมคิดว่ามันว้าวที่สุดแล้วแหละนะ ในข้อนี้นะฮะปุ๊บ เห็นไหมปุ๊บ เห็นไหมมันก็จะเลือกให้เลย แม้เราครอบอะไรก็ตามนะ มันก็จะเป็นเทคนิค แล้วก็จะเป็นเครื่องมือที่มีความฉลาดมาก อย่างเช่นผมจะอัญเชิญท่านคนนี้มาพับปุ๊บ ท่านคนนี้เขาก็จะเป็นแขกรับเชิญในการทดลองด้วยนะครับ โอเค ให้เราเลือกท่านคนนี้ครับ คือตุ๊กตรงนี้นะฮะสี่เก้าสามอะไรนั่นแหละ แล้วก็ครอบมาปุ๊บ จึ๊บ รอสักพักให้ภาพประมวลแล้วก็จะได้ครับ จากนั้นเราเลือก select and mask แล้วก็เลือกอะไรก็ได้เลย ผมจะเลือกเป็น layer mask ปุ๊บ เรียบร้อย ภาพหายไปแล้ว พื้นหลังหายไปแล้ว เห็นไหมมันก็จะมีความเนียนระดับหนึ่งเลย เราไม่ต้องใช้ lasso นั่งตัดทีละอันก็ได้ แล้วครอบตัว object เลยนะฮะ แต่ว่าต้องเป็น object ที่หน้าฉลางเบอร์หรือว่ามีความเด่นนะฮะ ที่เราต้องการอะไรประมาณนั้นนั้นนะครับ ถ้า เนียนไปเลยนี่ไม่ได้นะ เออ ถ้ามันเหมือนเหมือนกันนี่ไม่ได้ มันจะตัดมั่วๆนะฮะ โอเค เราไปดูเครื่องมือที่ สาม กันเลยที่ผมคิดว่าว้าวนะครับ เครื่องมือที่สามนะครับ เป็นเครื่องมือนี่ครับ Eraser Tool นะครับ แต่ว่า Eraser มันไม่ธรรมดา มันไม่ว้าวครับ มันเป็น Eraser ที่มันเป็น Magic Eraser Tool ด้วยครับ เวลามันลบครับ มันก็จะลบประมวลผลนะ ใช้ เอ ไอ หรือว่าใช้อะไรต่างๆเนี่ยประมวลผลนะครับ ว่าอันไหนควรตัด อันไหนไม่ควรตัดนะครับ เรามาดูกันเลยครับ ผมขออนุญาต drop ซ่อนไปก่อนนะฮะ เอาท่านคนนี้โผล่มาก็ได้นะฮะ drop ซ่อนไปก่อนเลย จุ๊บ ผมตัดต้องการตัด อ่า ท้องฟ้าให้มันเนียนนะฮะ โอเค แล้วเราก็เลือกภาพครับ จุ๊บ นี่ฮะ อ่า นะฮะ ให้เรา convert เป็นนี่ก่อน เอ่อ ตรงนี้นะฮะ นี่ฮะ Raster Size Layer กดไปนะ อันนี้ผมกดแล้วมันไม่ขึ้นนะ จากนั้นก็เอาลบได้เลยเห็นไหม มันก็จะมีเศษซากๆอะไรนิดหน่อยก็ลบให้มันเนียนครับ ถ้าเราต้องการหมดนะ จึ๊บ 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 นะฮะ ปึ๊บ แค่นี้ มันจะตัดไม่หมดหรอก มันก็มีเมฆนะ ให้เราใช้ Eraser Tool เนี่ยเกลี่ยๆไปนิดนิดนึงนะ นิดนึงนะครับ มันก็จะมีความเนียนขึ้นนะฮะกว่าเดิมนะฮะ ระวังโดนขอบด้วยนะ ถ้าเว้าไปอย่างนี้ไม่ได้เหมือนกันนะฮะ ไม่รอดนะครับ แล้วก็ปรับตาไว้นี่นะ อันนี้งานหยาบครับ เลยไม่ได้อะไรอะไรมากนะฮะ อ่ะ จึ๊บ จึ๊บ นี่ฮะ เห็นไหม เห็นรูซอกๆไหมเห็นไหม ตัดนี่เนียนกริบเลยนะครับ เห็นไหมเนียนกริบเลย ถ้าใช้ Object Selection Tool มันจะเลือกมั่วครับ อ่า เพราะว่ามันเนียนๆกัน แล้วก็ใช้ประยุกต์ใช้ก็คือใช้ Eraser Magic Eraser เลยนะฮะ ก็ประมาณนี้สำหรับเครื่องมือที่สามครับ เราไปดูเครื่องมือต่อไปกันเลย เครื่องมือต่อไปนะครับ เป็นเครื่องมือวงกลมครับ อ่า เป็นเครื่องมือลากนี่แหละนะ ธรรมดาเลย แต่ว่าลากนะครับ มันก็จะเป็น rounded อ่า rectangle tool นะฮะ มันจะเป็นเครื่องมือที่มีขอบมนโค้งเว้าเข้าไปนะฮะ มันก็สามารถปรับได้แหละนะ ว่าจะเอามนเท่าไหร่ สิบ พิกเซล ก็จะมนประมาณเท่านี้นะฮะ หรือจะเอาเยอะๆเลย อย่าง หนึ่งร้อย เมื่อกี้ก็ได้นะฮะ อ่ะ ห้าสิบ ก็ได้ ห้าสิบเอ็ด จึ๊บ เห็นไหม มันก็จะมนพอมนได้อยู่เห็นไหม แล้วก็สวยหรือว่าโมเดิร์นอีกสไตล์หนึ่งเลยนะครับ ท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวแต่งให้ดูเลย อืม นี่ฮะ ก็อาจจะเป็นงานหยาบหน่อยนะครับ เพราะว่าไม่ได้แต่งแบบละเอียดละไมได้มากเท่าไหร่นักนะฮะ ครับท่านผู้ชมนะฮะ สวยงามดีเหมือนกันนะฮะพี่น้อง โอเค ก็ประมาณนี้นะฮะสำหรับเครื่องมือนี้นะครับท่านผู้ชม เห็นไหมว่าจะมีความสวยอีกสไตล์หนึ่งนะครับท่านผู้ชม อ่า นะฮะ ก็จะมีความสวยอีกสไตล์หนึ่งเลย เราไปดูเครื่องมือต่อไปครับ เครื่องมือนี้เป็นตำนานเลยครับท่านผู้ชม ทุก อี พี ทุกซีซั่นต้องมีครับ ผมชอบมากที่สุดคือเครื่องมือ Eyedropper Tool ครับ เป็นเครื่องมือที่ก๊อปสีครับ ก๊อปสีสกกระเบือยันเรือรบเลยนะครับ เราไม่ต้องมานั่งไอ้นี่นะฮะ ผมสมมติผมอยากตัดไอ้สองเหรียญนี้นะครับ ออกไปจากท่านนะครับ ผมก็ก๊อปสีแถวๆนั้นมาครับ ปึ๊บ เห็นไหม แล้วก๊อปสีแถวๆนั้นมา แล้วเราก็ใช้เจ้าตัว brush tool ธรรมดาโง่ๆเลยนะฮะ จากนั้นก็เลือกท่านครับ เลือกท่านปุ๊บ อ่ะ เลือกท่านสิ โอเค เลือกท่านมันเป็นอย่างนี้ ให้เราคลิกขวาไปที่ไอที่ผมบอกนะฮะ นี่ฮะ ตัวนี้เลย จุ๊บ มันก็จะเลือกให้นะฮะ แล้วเราก็ทำให้มันเนียนๆฮะ จุ๊บ เอ้ย ไม่ใช่ เราต้อง clone layer มาใหม่ขออภัยนะฮะ ต้อง clone layer มาใหม่ เราต้อง clone layer ใหม่ ทำไมมันใหญ่จังวะ เดี๋ยว โอ้ ไปซูมซะ โอเค เราต้อง clone layer มาใหม่ครับ อ่า เลือก layer ลุงครับ แล้วก็กดบวกนะ แล้วก็ก๊อปเลย นี่นะ มันก็ไม่เนียนหรอกนะ มันจะไม่เนียนหรอก ก๊อปอีกครั้งครับ ก๊อปสีที่มันถูกต้องนะ สีนะฮะ เป็น eyedropper tool โอเค จึ๊บ เรียบร้อยนะ ก็จะดูความเนียนนะครับ เรามองเผินๆก็เนียน มองลึกๆไม่เนียนเลยนะฮะ เราก็ไปสามารถไปเกลี่ยอะไรอีกก็ได้นะฮะ ตัดเนคไทของท่านไปเลยครับ เอา advance ไปเลยนะ เออ ตึ๊บ เป็นสีขาว ก็ขาวสุดอะ เกือบสุดอะนะ แล้วเราก็เอาออกครับ ส่วนตรงนี้ก็ไม่เนียนเท่าไหร่นะ เราก็ไม่ต้องทำ แล้วก็ก๊อปสีแถวนี้มานะ เออ โอ้โห ไม่เนียนเลย ไม่มีความเนียนเลยนะ ไม่ต้องทำเถอะ ก็ประมาณนี้นะฮะ สำหรับทิค เอ่อ ห้าข้อ ห้า ห้าเทคนิคที่ดีที่สุดของ Photoshop ปี สองพันยี่สิบ นะครับ เป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะ เป็นเทคนิคที่สามารถทำให้ภาพของคุณดู professional ขึ้น ดูมีความ เอ่อ เขาเรียกอะไร มีโปร ความโปรขึ้น ความมืออาชีพขึ้น อะไรประมาณนั้นได้นะครับ โอเค ก็สำหรับคลิปนี้ครับ เป็นไงบ้างครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe กดทุกอย่างบนหน้าจออย่างวิดีโอให้คลิปนี้นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของ Pop Airwavy Official เราไปเรา เอ่อ เราก็ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้านะฮะ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย